ถ้าเราพูดชื่อมหาลัยนี้ออกมาสิ่งแรกที่เราคิดอะคืออะไร
เออผู้ชายเยอะเป็นมอที่ผู้ชายเยอะ
ผู้ชายเยอะ เด็กรวยเด็กที่แบบค่อนข้างมีตังค์เข้าง่ายจบโคตรยาก
รถติดกับน้ำท่วม
comedy ก็ถูกสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องเรียนต่อไหนดีพบกับใบเตยแล้วก็
พี่ท็อปครับวันนี้เราจะพูดถึงมหาลัยต่างๆเนอะคือถ้าพูดชื่อมหาลัยขึ้นมาน้องๆต้องมีความคิดว่าแบบได้ยินชื่อมหาลัยเนี้ยน้องๆต้องนึกถึงอะไรสักอย่างเนาะ
feel แบบ speedy quiz เงี้ยเหรอว่าแบบว่าถ้าเราพูดชื่อมหาลัยนี้ออกมาสิ่งแรกที่เราคิดอะคืออะไรมหาลัยแรก
ใช่ใช่ เออ
มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ไม่รู้ทำไมนึกถึงหมอขอนแก่นเพราะอะไรรู้ว่าหมอฤทธิ์เดอะสตาร์จบมหาลัยขอนแก่นก็เลยคิดถึงหมอ
อืม อื มถึงเออ ต้องนึกถึงเป็นมหาลัยน่าเรียนเนาะเป็นสถาบันน่าเรียนที่สุดในภาคอีสานอ่ะเออถ้าแบบที่พี่นึกถึงนะ
ใช่ใช่เพราะว่าคะแนนขอนแก่นก็คือแบบติด1 ใน 5เกือบทุกคณะก็คือเป็นมหาลัยที่ดีระดับประเทศที่หนึ่งแค่ตั้งอยู่ที่อีสาน
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
หล่อหล่อหล่อ
<laughs> ถ้าจะเสียเวลาคิดตั้งเยอะด้วยคำนี้คำเดียวคือแบบ
รู้กันทุกคนรู้กัน
โอเคเรียนเก่งคือทุกคนที่เข้าไปมันต้องเรียนเก่งอ่ะถึงจะเข้าได้
ก็ คัดโดยคะแนนนะ
อืม
ส่วนหล่อก็เป็นคนแบบหนุ่มในกรุงหนุ่มพารากอนน่ารักแบบ
ครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ร้านเกมร้านอาหารตรงนั้นก็คือย่านเลย
อืม ของเราคือรถติดกับน้ำท่วม
comedy ก็ถูก
<laughs> รถมันติดมากเลยอะไอ้เส้นนั้นแล้วแบบพอฝนตกแรงๆน้ำก็ท่วมอืม
ใช่น้ำท่วมก็จะมีซีนแบบนักศึกษาไปแบบเกาะรั้วถนนเกาะรั้วปีนรั้วเพื่อไม่ให้โดนน้ำท่วมแต่ก็เป็น1
ใช่ ใช่
ใน 3มหาลัยที่แบบ นึกถึง
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ถ้านึกถึงมหาลัยเนี้ยอยู่ดีก็คือแบบไม่ได้เกี่ยวกับมอเลยนึกถึงรถไฟกับสถาปัตย์สถาปัตย์ที่นั่นค่อนข้างจะมีชื่อเสียง
อืม นะ ส่วนทอมนึกถึงเครื่องบินอ่ะมันอยู่ใกล้สุวรรณภูมิไงเป็นไม่กี่มหาลัยที่แบบเรียนไปเรียนไปแล้วจะมีแบบเครื่องบินบินผ่านเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่า รถไฟด้วยรถไฟก็มีตรงนั้นน่ะ
เออรถไฟก็ผ่านมันก็เสียงรบกวนเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็คงไม่ขนาดนั้นมั้ง
แต่ก็เดี๋ยวก็คงชินแหละ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ทันตะมสงขลา
สงขลาสำหรับทอก็คือสถาบันที่น่าเรียนที่สุดในภาคใต้แล้วกันก็คือสถาบันที่แบบที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้อะ
ใช่
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
มอสวยมอสวยจัดๆเลยอะแม่ฟ้าหลวง
อืมนึกถึงบรรยากาศก่อนเลย
อากาศบรรยากาศ
เออ ห้อมล้อมด้วยภูเขาประมาณนี้
ใช่
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
นิมมาน ขึ้นละแดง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 
มันคือชื่อถนนวะใช่ไหมถนนนิมมานอ๋อ
อ่าใช่ใช่ย่านนั้นแต่ถ้าให้พูดถึงตัวมหาลัยจริงๆก็จะแบบมอเชียงใหม่ก็เป็นคล้ายๆขอนแก่นที่คะแนนติดอันดับ
อืม
top 5เกือบทุกคณะอยู่แล้วแล้วก็แบบเป็นมหาลัยใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ
อืม อืม พร้อมนึกถึงนี่ไอ้รับน้องขึ้นดอยอ่ะรับน้องขึ้นดอย
อ๋อยที่เมื่อก่อนมันมีหมาตัวหนึ่งที่คอยนำทางแล้วน้องเพิ่งจากเราไป
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ ใช่เป็นประเพณีที่แบบมันแตกต่างจากที่อื่นดีอ่ะเออ
ใช่ใช่
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
อันนี้สูตรภาษานี้ก็คือรถติดมากเพราะว่าเคยไปสอบโอเน็ตที่นั่นรถติดจัดเลยอะแต่ก็อยู่กลางเมืองก็จะมีความวุ่นวายนิดนึงแต่ก็อยู่ท่ามกลางความสะดวกสบาย
อืม อืม ก็นึกถึงประสานมิตรเหมือนกันนะนึกถึงดาราเป็นมอที่มีดาราเรียนเยอะ
ใช่ใช่
มันใกล้ที่ทำงานอย่างเงี้ยถ้าเอาจริงๆเออใช่ใบเฟิร์นก็จบประสานมิตรใช่
เหมือนใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็จบประสานมิตรป่ะเออ
มหาวิทยาลัยศิลปากร
นึกถึงตัวมหาลัยไม่ออกเพราะว่าไม่เคยไปแต่ว่าเหมือนในใจอะถ้าเป็นศิลปากรจะนึกถึงสถาปัตย์ศิลปากรเพราะรู้สึกว่าเป็นมหาลัยที่แบบสถาปัตย์เก่งมากในหัวเป็นอย่างนั้น
อืม เหมือนกันก็นึกถึงพวกศิลปะอะเนาะนึกถึงพวกคณะที่เกี่ยวกับศิลปะเพราะว่าเขาเด่นด้านนี้ป่ะอืม
ใช่ใช่ เขาเด่นด้านนี้ คณะนี้ก็เด่นโบราณคดีศิลปากรเออเด่นที่นี่
เออใช่โบราณคดี
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
วิศวะไหมนึกออกอยู่คณะเดียวที่แบบที่เขาเด่นเออคือวิศวะ
อืม โอเคโอเค โอเค อาจจะคล้ายกันก็นึกถึงผู้ชายเยอะเป็นมอที่ผู้ชายเยอะเนื่องจากคณะที่เปิดสอนมันก็เป็นคณะที่ผู้ชายชอบเรียนอ่ะ
ผู้ชายเยอะ อ่า
แล้วก็รับเด็กจากสายอาชีพเยอะเข้าไปในมอก็จะแบบมีผู้ชายเดินตอกแตกตอกแตกเต็มไปหมด
ใช่ใช่ ใช่ เพราะว่าเหมือนกับว่าใครที่จบสายอาชีพมาแล้วอยากต่อวิศวะเนี่ยที่นี่ก็คือเป็นแบบตัวเลือกต้นๆที่จะนึกออกเลย
อืม อืม ต้นๆเลย
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
ย่าโมปะ
อืม เออจริงก็นึกถึงย่าโมก็ได้นะเพราะว่าแบบเขาเป็นสัญลักษณ์ของมอเนาะ
ย่าใช่ใช่ ใช่
เขาก็นึกถึงโคราชอ่ะนึกถึงเป็นมหาลัยอะใหญ่ที่สุดในโคราชที่แบบเออเออใช่เพราะเป็นคนโคราชด้วยแหละเป็นมอที่มีพื้นที่เยอะมากคืออย่าหวังเดินเรียนอ่ะถ้าอยู่นั้นต้องมีมอไซค์เอา
อืมอืม อ่ะพ่อหนุ่มโคราช เออ เขาไม่มีรถ NGV รถมหาลัยให้เราเหรอ
คือเข้าใจว่ามีนะแต่ตอนเข้าไปมันไม่เห็นอาจจะวิ่งไม่ถี่มากก็เลยทำให้เราไม่เห็นเออ
อ่า อ่า
มหาวิทยาลัยรามคำแหง
อันนี้เลยคือถูกสอนมาตั้งแต่เด็กเข้าง่ายจบโคตรยากแล้วก็เด่นด้านสายนิติศาสตร์มากแล้วคนจบรามได้ต้องรับผิดชอบจัดจัดเก่งจัดจัดค่าเทอมถูกจัดจัด
นึกถึงรามก็นึกถึงเอออย่างแรกมันก็นึกถึงนิติศาสตร์นั่นแหละอย่างที่สองก็นึกถึงแบบเป็นสถาบันที่เปิดโอกาสอะคือแบบใครจะทำงานอยู่หรือว่ามีติดนู่นติดนี่ไม่สามารถมาเรียนแบบปกติได้ก็มาเรียนรามได้นึกถึง
หรือยังเรียนไม่จบพีดีกีก็มาเรียนได้ไป
เออ หรือว่าจะเรียนทีดีกรีมาก่อนก็ได้คือค่อนข้างจะเปิดโอกาสมาก่
เออ ใช
มหาวิทยาลัยมหิดล
ถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยแบบ Season Change ปรากฏน้องสมัยนี้ไม่รู้จัก Season Change นึกถึงดุริยางคศิลป์มหิดลเพราะเมื่อก่อนนี้มหิดลเหมือนจะมีแบบม.4
ๆอืม อืม
ม.5 ม.6 ที่เป็นแบบสอนดนตรีด้วยนึกออกว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออแล้วก็ต่อให้เป็นมหาลัยก็ยังนึกถึงดุริยางคศิลป์อยู่ดีแต่ว่าถ้าในสมัยเนี้ยมหิดลก็คือแหล่งพวกแบบแพทย์รามาแพทย์
อืม เอาจริงมัน
ศิริราช
จริงมันก็ไม่ใช่สมัยนี้หรอกแพทย์มันก็ตั้งแต่อดีตจนมาถึงตอนนี้แล้วเนาะแต่ว่า
เออแต่ ใช่แต่ว่าสมัยนั้นอะมองมหิดลเป็นมหาลัยแห่งดนตรีไปเลยอะเออ
เออเออเออแต่ว่าตอนนั้นเตยแบบ Season Change ไงเออ่ไม่โดนอย่างแรกที่นึกถึงก็นึกถึงพวกสายหมอแหละ
ใช อืมอืม
หมอทันตะพยาบาลเภสัชเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก่อนหน้านี้ก็จะนึกถึงเชอปางเพราะว่าเขาเรียนอยู่ที่นั่นกันเออเออเออใช่
วิทยาศาสตร์ อ๋อ BNK BNK
มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
มอกรุงเทพเหรอนึกถึงจะเป็นคิดเองนะ
อืมอืม
เด็กรวยเออเด็กที่แบบค่อนข้างมีตังค์แต่ส่วนทางกับค่าเล่นเกมร้านเกมข้างมอค่อนข้างถูกเออ
อืม แต่บ้านใกล้เรือนเคียงอย่างธรรมศาสตร์คือค่าเทอมถูกแต่ร้านเกมแพง
แพง
แบบท็อปนึกถึงมอกรุงเทพอะก็จะนึกถึงพวกเน็ตไอดอลนึกถึงเน็ตไอดอลนึกถึงนิเทศเออหรือว่าเป็นเพราะเขาเด่นเออเขาเด่นเด่นด้านนิเทศเนาะเขามีไอดอลเรียนต่อเยอะเหมือนกันนะที่มกรุงเทพอืม
เอ อ ภาพยนตร์เขาเด่นด้านภาพยนตร์ ใช่ใช่ส่วนใหญ่มอกรุงเทพถ้าให้นึกถึงคณะจริงๆก็คือคณะภาพยนตร์อะฟิล์มมกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมที่เราทำคลิปใช่ไหม
ไปติดตามได้นะคะเราทำคลิปสัมภาษณ์ผู้กำกับที่จบจากมกรุงเทพมาที่เขากำกับหนังลง Netflix ขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้ตรงไหนก็ได้
ใช่ ใช่ ตรงไหนก็ได้ตรงหน้าท็อปก็ได้
ตรงนี้
มหาวิทยาลัยรังสิต
ตอนแรกอะไม่รู้จักมรังสิตสารภาพแต่มารู้จักอะตอนอยู่ม.6 ที่แพทย์รังสิตค่าเทอมหลายล้านอะ
เออประมาณ3 ล้าน
คือแพทย์ว่าแพงแล้วทันตะแพงกว่าอะไรประมาณนะ
พันเออประมาณ6 ล้าน
เป็นมอที่แบบอีกทางเลือกหนึ่งในการเข้าแพทย์ที่ค่าเทอมสูงจัด
อืม
ของมรังสิต
อืม อันนี้ถ้าแบบมอรังสิตนึกถึงหลังมอนึกถึงแบบโซนเที่ยวกลางคืนเลยเว้ยชอบที่มอรังสิตตรงรู้สึกว่าแบบเด็กนักศึกษาเขากล้าแต่งตัวคือเข้ามาปีหนึ่งปุ๊บคือแบบเขาแบบเขามีสไตล์เนาะคือจะเจาะหูจะแต่งตัวคือเหมือนเข้ามาปุ๊บเขามีอิสระกว่ามอหลายๆมออะ
เออ แล้วก็มรังสิตอีกคณะหนึ่งที่โดดเด่นก็เป็นการบินมั้ย
เออเขา
การบินมรังสิต
มีการบินด้วย
ใช่
มหาวิทยาลัยนเรศวร
นึกถึงพระนเรศวร
เออ <laughs> แล้วทำไมต้องพูดเบาด้วย <laughs> คือมอนเรศวรนะท็อปเคยไปที่นี่มันมีความแบบมันร้อนแปลกๆอ่ะไม่รู้ว่าอาจจะด้วยแบบที่สถานที่ตั้งก็ไม่รู้นะก็เป็นมหาลัยแบบเบอร์หนึ่งของพิษณุโลกเนาะเอออีกอย่างที่นึกถึงเอาประมาณนี้
อื ม ใช่ใช่
มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
ABAC ก็เป็นมหาลัยแห่ง connection รู้สึกเหมือนคนที่เข้าไปจะมีแบบเส้นสายดีเพราะว่าเป็นมหาลัยที่นักศึกษาค่อนข้างรวยคือค่าเทอมมันค่อนข้างสูงในระดับต้นๆของประเทศ
เนาะ มหาลัย connection ของคนมีตังค์เนี่ย <laughs> ตอนนี้สรุปให้
ความเห็นส่วนตัวนะโอเคนะความเห็นส่วนตัว
เอแบคนึกถึงอะไรนึกถึงบรรยากาศของตึกของ A b a c ตึก A b a c มันเหมือนแบบอยู่ยุโรปอ่ะ
เหมือนอยู่ฮอกวอตส์อ่ะ
เออเออเหมือนฮอกวอตส์เหมือนมีบ้าน
เหมือนอยู่ฮอกวอตส์ ใช
แต่ละบ้านใช่ไหมแต่ละบ้านก็มีชื่อเออหอพักเขาเป็นอย่างนั้นจริงนะเอแบคอู้หูเลยอะถ้าแบบในเรื่องของตัวตึกสถาปัตย์อะไรพวกเนี้ยยกให้
่ใช่ ฮอกวอตส์เลยฮอกวอตส์เลย เออ
A b a c ทำสวยคือถ้าอากาศมันเย็นกว่านี้มันคือยุโรปดีๆเลยนะที่เอแบคอะ
คือ ใช่ใช่
มหาวิทยาลัยบูรพา
บูรพาได้ถึงทะเล
ก็นึกถึงทะเลเหมือนกัน <laughs> มันใกล้ทะเลเนาะอีกอย่างก็คงจะนึกถึงการเป็นมหาลัยที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก
มหาวิทยาลัยแม่โจ้
แม่โจ้ใบเตยขอผ่านเนาะใบเตยไม่เคยไปเท่าที่เคยไปอะก็เป็นมหาลัยที่อยู่ที่เชียงใหม่อะแต่ถ้านึกถึงอะไรอย่างแรกก็นึกถึงคำของเขาว่างานหนักไม่เคยฆ่าคนอะเป็นสถาบันที่สอนแบบให้คนอดทนต่องานหนักอะเออนี่คือที่นึกถึง
อ่า
มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
นึกถึงมเก่ากับมใหม่อะสารคามมันจะมีสองที่เนาะมเก่ามใหม่บางคณะก็เรียนมเก่าบางคณะก็เรียนมใหม่เออมันแปลกมันแปลกตรงเนี้ยคือ
ทำไมอ่ะมอใหม่คือเหมือนตึกใหม่อะนะ
get ปะเขา เออมันเหมือนตึกโซนที่สร้างใหม่แต่มันห่างไปประมาณ10กว่ากิโลอะแต่เขาไม่ได้แยกนะเขาไม่ได้แบบเป็นวิทยาเขตหรือเป็นศูนย์อะไรนะเขาเรียกมใหม่กับมเก่าบางทีก็ต้องวิ่งไปเรียนไปมาระหว่างมเก่ามใหม่อะ
หรอเออแปลกแปลกดีแปลกดีแปลกดีเออ
เออแปลกไหมเห็นไหมมันแปลกนะเออ
มหาวิทยาลัยพะเยา
อยู่จังหวัดพะเยา
ถูกต้องเป็นอีกมอที่แบบบรรยากาศดีแล้วก็อยู่ห่างจากตัวเมืองถ้านึกถึงอะไรก็นึกถึงบรรยากาศภูเขาแหละที่พะเยาเราจะรู้
มหาวิทยาลัยสวนดุสิต
ไอ้นี่ไงตรงข้างๆสวนสัตว์ดุสิตอยู่ในเมืองอ่ะเป็นมหาวิทยาลัยในเมือง
นึกถึงอยู่ใกล้วังนึกถึงใกล้สวนสุนันทานึกถึงพวกทำอาหารถ้านึกถึงอะไรก็นึกถึงพวกเรียนทำอาหารพวกอาหารพวกขนมอะไรเงี้ยคือเขามีอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ที่เนี่ยไปแข่งขันมาสเตอร์เชฟด้วย
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
อยู่
อยู่ตรงเมืองทองค่ะ
ตอนแรกบอกว่านึกถึงรามว่าเปิดโอกาสใช่ไหมสุโขทัยนี่แบบเปิดโอกาสมากๆเป็นหนึ่งมอที่ติดคุกก็เรียนจบได้เพราะที่นี่แบบสอบก็ออนไลน์ได้เรียนออนไลน์ทุกอย่างออนไลน์ได้หมดจนเรียนจบอ่ะ
โอ้ยเป็นมหา ลัยที่รับนักศึกษาที่จบปวชปวสแล้วมาต่อหลักสูตรมหาลัยด้วยปะ
ก็รับด้วยรับหมดเลย
อ่า
โหจริงๆสุโขทัยนี่รับหมดอ่ะขอแค่อยากเรียนอ่ะคือแบบรับหมดแหละ
เอ อเอองั้นเป็นมหาลัยแห่งโอกาสแหละใช้คำนี้
อืม
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ตั้งอยู่จังหวัดอุบลค่ะ
นึกถึงมหาลัยที่ใหญ่ที่สุดในโซนอีสานลุ่มแม่น้ำโขงอ่ะเขาเรียกว่าลุ่มแม่น้ำโขงไม่เคยเห็นแม่น้ำโขงอีก
อย่ามาเคยไปดูบั้งไฟพญานาคปีนึง
เออนั่นแหละ
จะเชื่อเรื่องพญานาคบ่
เออเสื้อ
เออ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อยากนึกถึงตอนที่สมัยนั้นไม่เอาแบบว่าจบธรรมศาสตร์นึกถึงยังไงอยากนึกถึงตอนที่เป็นเด็กม.6 อ่ะที่ไม่เคยเข้าธรรมศาสตร์แล้วตอนนั้นมองธรรมศาสตร์ยังไงเคยมาโอเพ่นเฮาส์แล้วมองว่าเป็นมหาลัยอะไรวะร้อน
อืม อืม
<laughs> มหาลัยเนี้ยส่งประกวดได้นะเป็นมหาลัยที่ร้อนแล้วก็ไม่มี cover way ระหว่างตึกจริงๆมันก็มีแต่ว่าด้วยความที่มหาลัยมันกว้างเกินไปอ่ะมันก็จะมีบางส่วนที่
อืมมันก็มี อืม
cover way มันไปได้ไม่ถึงอ่ะ
นึกถึงตอนตัวเองอยู่มัธยมเหมือนกันแล้วกัน
อ่าเออ
ถ้าแบบคือเราเรียนนี่เนาะเรามีเรื่องให้นึกถึงเยอะอยู่ละลองย้อนไปตอนนั้นดูตอนนั้นนึกถึงอะไรนึกถึงว่าแบบคือมันเท่อะนึกถึงความเท่
ใช่ใช่
feeling ในโรงเรียนเนี่ยคือถ้าแบบเราติดธรรมศาสตร์ติดจุฬาคือมันเท่มัน
ติดเกษตรเออ
ติดเกษตรมันดูเท่กว่าคนอื่นเนี่ยนึกถึงความเท่
ขอแก้ตัวคือแบบหลายๆมหาลัยอะถามว่าจริงๆอะเตยรู้จักชื่อที่แบบไม่ได้คอมเมนต์คือรู้จักชื่อแต่ว่าด้วยความที่เราไม่มีโอกาสที่จะแบบไม่เคยไปไม่เคยสัมผัสเพราะว่าพี่เตยก็เป็นเหมือนเด็กกรุงเทพด้วยเนาะมหาลัยที่จะรู้จักมันก็จะอยู่ในย่านกรุงเทพและปริมณฑลอะไรอย่างเงี้ยที่ไกลๆออกไปเราก็จะไม่ค่อยรู้จักก็เหมือนกันคล้ายๆกันกับเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดบางทีก็อาจจะไม่รู้จักบางมหาลัยที่อยู่ในกรุงเทพเหมือนกัน
อืม ไป อืมอืม อืม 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 ใช่
เราก็อยากจะมาแบบแชร์ความคิดเห็นเฉยๆเพราะทั้งหมดเนี่ยมันก็คือความคิดเห็นของพี่เต๋อพี่จ๊อบสองคนนะคะ
ขอแก้ตัว เออน้องๆหลายคนที่อยู่ในกรุงเทพก็คงเป็นเหมือนเตยอ่ะเดี๋ยวเราพาไปไหมเราพาไปทัวร์มหาลัยแบบที่อยู่ต่างจังหวัดบ้างไหม
เออใช่ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ผิดเพราะว่าด้วยความที่ถ้าบ้านเราอยู่แถวเนี้ยเราก็คงอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยแถวๆนี้
เออ เออ ถ้าน้องคนไหนที่ดูอยู่แล้วรู้สึกว่าแบบตัวเองยังไม่ค่อยรู้จักแต่ละมหาลัยมันไม่แปลกเลยเพราะว่านั่งอยู่เนี้ยก็อาจจะยังรู้จักไม่ครบหรือว่าไม่เคยไป่บ้างอะไรเงี้ยซึ่งไม่แปลกเลยไม่เป็นไรเนาะค่อยๆหาไปหรือว่าก็ติดตามในช่อง
ใช ใช่ เรียนต่อได้ดี
เรียนต่อในดี
คือคลิปเนี้ยอาจจะใช้คำว่าผิดไม่ได้เนาะอาจจะแบบพูดไม่ถูกใจใครละกันเพราะว่าในคลิปนั้นมันเป็นเหมือนความคิดเห็นของเราเองเนาะถ้าความคิดเห็นเรามันไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเอ้ยฉันเป็นรุ่นพี่มหาลัยนี้นะอยากจะมาเล่าเกี่ยวกับมหาลัยตัวเองให้ฟังเนี่ยคอมเมนต์ไว้ข้างใต้แชร์ข้อมูลกันเนาะแล้วก็คลิปหน้าอยากเห็นอะไรคอมเมนต์บอกไว้นะคะอย่าลืม
อืมอืม เออ กดไลค์
กด
Subscribe กระดิ่ง
แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บาย